อืม
อยากรู้ไวๆอ่ะ
ครับ หลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยลุงพลป้าแตนเนี่ยตอนแรกขอโทษนะไม่ ไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย แล้วก็โดนคดีด้วยสุดท้ายเนี่ย เรามาสู้ถึงคดีขนาดนี้ได้เนี่ย เพราะเหล่าบรรดาแฟนคลับอะไรเงี้ยมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมหรือว่า
อ๋ออันนี้
ก็สำหรับลุงเองนะสำหรับลุงเองก็ต้องขอบคุณนะครับ
ให้ป้าแตน อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซีทั่วโลกนะ
อืม
ที่ให้
ครับ
ความสนใจในคดีนี้
อืม
อยากให้ลุงป้าได้รับความยุติธรรม
ครับ
ไม่ว่าคำตัดสินวันที่ สามสิบเอ็ด จะออกมายังไง
ครับ
เชื่อว่า เอฟ ซี ทั่วโลก ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกน่าจะน้อมรับในคำตัดสินในครั้งนี้ครับ
อืม อืมเมื่อกี้ป้าแตนคุยกับผมว่าสมมติถ้าเกิดว่า ไม่มีไอ้นี่จริงๆเราไม่รู้จะสู้ยังไงด้วยซ้ำใช่ไหมครับเพราะว่าเราก็คนจนคนหนึ่ง
อ๋อ ใช่ คือตั้งแต่แรกที่เราไม่มีฝาบ้าน
อืมใช่
แล้วที่บอกว่า สงสัยลุงพล
อืม
ปั๊บแล้วมีคนที่ตอนแรกเราก็คิดเหมือนกันนะว่า
เครียดไหมตอนนั้น
จะหันไปทางไหนเนี่ยเพราะเราไม่มีอะไรเลยไง
เออเออ อืมอืมอืม
ไม่มีอะไรจะจะไปต่อสู้ยังไงแล้วเราเราจะสู้เราสู้กับอะไรอยู่เนี่ยเราก็คุยกันแล้วบอกแต่ว่าณช่วงเวลาที่เรากำลังหันซ้ายหันขวาอยู่เนี่ยมันก็มีเหมือนกับแสงสว่างตรงนึงเนี่ย
เออเออ อืม
ส่งมาที่เรา
อืม
ให้โอกาสเราแล้วก็
อืม
ทำให้เรา มีกำลังใจมีทุนทรัพย์มี
อืม ครับ
ทุกอย่างให้เรา สู้มันคือโอกาสที่
อืม
เอฟ ซี ให้มา
อืม
หลายคนที่เจอเรื่องแบบเราอาจจะไม่มีโอกาสแบบเราก็ได้อาจจะไม่มีอะไรสู้แต่ว่าเราถือว่าเป็นโอกาสที่โชคดีที่
อืม อืม
เราอ่ะ ได้เจอ เอฟ ซี ได้เจอคนที่เขา
อืม
อยากจะหาเห็นเรียกว่าอะไรมองเห็นความเป็นไปที่ที่มันเกิดขึ้นน่ะ
อืม ครับอืม
ก็เลยมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีพลังใจมี
อืม
เรียกว่าอะไรมีสติมีอะไรทุกอย่างแล้วก็ค่อยๆ ตั้งตัวขึ้นมา
อืม
จนเราสู้ถึงทุกวันนี้
ก็อยากให้ถึงการตัดสินไวๆ
ใช่เรารอคอยจริง
ใช่ไหมครับ ป้าแตนก็ยังย้ำคำเดิมว่าก็จะไม่ทำให้ เอฟ ซี ที่สนับสนุนผิดหวังใช่ไหม
ๆใช่ คือ
คำ คำว่าผิดหวังมันคง มันคงใช้กับเหตุการณ์นี้ไม่ได้
อืม ครับ
นะครับ ก็คือ ที่ลุงบอกว่า ไม่ว่าศาลท่านจะตัดสินออกมายังไง
อืม
นะครับ เชื่อว่า เอฟ ซี ทั่วโลก ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกเนี่ย ท่านก็คงจะน้อมรับเหมือนกับที่ลุงป้าต้องน้อมรับในคำตัดสินนั้นครับ
น้อมรับ อืม
แต่อยากบอกให้ เอฟ ซี รู้เลยว่า ลุงกับป้าเนี่ย
อืม
พร้อมสู้จนถึงที่สุด
อืม
เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัวเรา
อืม
ให้กับลูกของเรา
เมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ถึงแม้จะสู้ถึงต้องสามสามศาลคิดว่าถึงไหม
คือเราพร้อมใจที่จะสู้อย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นตามเขาเรียกว่านะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
เราคิดว่าเขาก็คงไม่ยอมถ้าเขาไม่ยอมเราก็คงต้องสู้ไปมันจนถึงที่สุด
อืม ลุงพลล่ะฮะคิดว่าต้องสู้ถึงขนาดไหน
ก็ ถ้าเป็นคดีอาญาทั่วไป
ครับ
หลักๆก็ต้องสู้กันถึงสามศาลอยู่แล้ว
อืม
นะลุงก็เลยไม่ได้คิดอ่า
ใช่
อะไรมากมายตรงนั้นเพราะยังไงก็คือ
ที่ถามว่า เออ
ไม่ว่าพรุ่งนี้ศาลท่านจะยกหรือท่านจะลง
อืม
มันก็ต้องมีศาลที่สองต่อไป
อืม
เพราะว่ามันเป็นการที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้ให้กระจ่างให้สังคมเขาได้ได้เห็น
อืม
ก็ที่น้องเขาถามอะไรว่าลุงเครียดไหมลุงอะไรไหมคือมันยังไม่ถึงที่สุด
ก็ต้อง อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะบอกว่าเออไม่ไม่มีอะไรนะอะไรเงี้ยนะแบบ
ต้อง ต้องดิ้นรนหาเงินสู้อีก
ใช่
โอ้โห อืม ครับ ครับ โอเค ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
ครับครับผมขอบคุณครับ
บางทีผมก็กลัวเหมือนกัน
ใช่ถ้าถ้าลุงตอบไม่ได้ลุงก็บอก
<laughs> ผ่านไปแล้วกัน
ไม่ไม่ขอตอบแค่นั้นเองไม่ขอแสดงความคิดเห็นแค่นั้น
เออดีครับดีครับ เพราะเกรงใจเพราะลุงป้านี่
นะ
ชนหมด
ชนหมดแล้ว
<laughs> ตอบตอบหมด
มัน
แต่ก่อนเราอาจจะ
มันคือยังไงอ่ะนาริศเพราะลุงป้าเนี่ย
เมื่อก่อน
อาจจะแบบ
ไม่รู้จะตอนแรกไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนะตั้งแต่ที่
มัน
โดนทาง
อืม
เขากล่าวกล่าวอ้างว่าสงสัยลุง
ครับ อืม ครับ
สงสัยในตัวลุงเนี่ย
คือ
มันแล้วมันมีบางคำที่ที่สื่อนำเสนอออกไปแล้วอ่ะ
อืม
ทางฝ่ายนู้นอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเขากลัวเรื่องมันจะเงียบอย่างเงี้ยมันทำให้เรา
อืม
เออเกิดความรู้สึกเออเราต้องสู้แล้วนะ
อืมอืม
ก็คุยกับป้าแตนเนี่ยว่าเฮ้ยขาเราก้าวเข้าไปข้างหนึ่งแล้วนะเขาคุกไปข้างนะเรา
เอาจริงนะ
อืม
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะอะไรประมาณเนี้ย
ต่อลงฟรีเมื่อกี้นะไหมที่บอกว่าเขากลัวมันจะเงียบใช่ไหม
ฮะ อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วอาจจะอยากมีมีคนที่อยากจะให้มันเงียบมากกว่าเราก็ได้
อืม
เออ
คือความรู้สึกแบบว่าอยากจะบอกว่าคือลุงมันวันที่ลุงไปออกโหนกระแสวันนั้นเนี่ยแบบ
เออเข้าใจเข้าใจที่ป้าแตนเข้าใจที่ป้าแตนพูดเพราะว่ามันก็มีมีอีกอีกฝั่งนึงนั่นแหละ
ครับ
เขาอยากให้เรื่องมันเงียบแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเดาถูก
<laughs> เขาจะเดาถูกใช่ไหมโอเค
ลงให้เรา
ปล่อยให้เป็นประโยคคำถามไปครับ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องมีคนตอบ
มันมีมันมีเพราะว่าป้า
เล่าสู่กันฟัง
อ่ะอ่ะยังมีอยู่ยังมีอยู่เนี่ยยังมีอยู่
ป้าได้ ป้าได้ยินมา ก็มาเล่าสู่กันฟังไง
อืมครับ
แต่ก็
ป้าได้ยินเนี่ยจริงๆป้าไม่เคยบอกลุงเลยนะป้าไม่เคยบอกลุงเลยว่าได้ยินอะไรมา
นั่นแหละอืม
ครับ
จากที่ป้าได้ยินเพราะว่า
อืม
ลุงก็จะเป็นคนที่แบบว่า
ก็ไม่อยากให้คิดอ่ะ ไม่อยากคิดแต่ถ้าเก็บไว้คนเดียวมันก็คิดอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยอะไรเงี้ย ไม่ป้าเป็นคนที่เป็นคนแบบว่าไม่เก็บเอามาคิดไง
มันต้องพูดคุยกันเป็นครอบครัว
ครับ
ป้าถึงแบบรับอะไรเยอะๆเพราะว่าป้าไม่เอามาทับทับทับไว้
อืม ครับ
ไม่อยากให้เก็บไว้ครับ
อืม
เพราะเรื่องอะไรต่างๆถ้าเราเก็บไว้ในในหัวโอกาสที่ร่างกายมันจะล้มป่วยมีสูง
อืม
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราพูดคุยกันไปแล้วผ่านออกไป
ครับ
ปล่อยผ่านออกไป
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ยิ้มลูกเราจะยิ้มได้ไงใช่ไหมเนี่ยป้าคิดตรงนี้แหละ
ดีแล้วครับ อืม
ถ้าเราไม่ยิ้มลูกเราจะยิ้มได้ไง
อืม
จะแบบเนี้ย
สู้เพื่อลูก
อืม
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
จ้าจ้า
ขอบคุณ
ดีครับ
พี่ติครับ
พิติครับ
อ๋อยังมีอีกเหรอ
พิติครับเชิญ
ไม่มีไม่มีว่ามีเรื่องมีอะไรไม่มีครับไม่มีข้อมูลจากศาล โอ้
มาทางนี้
เกี่ยวกับเมื่อวานคือ
ลำไอ้นี่ไง
ผมรำถวายเหรอ
จะถามว่าจ้างหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าที่ที่ศาลเลื่อนเนี่ย
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันเกี่ยวกันไหมเอออะไรในความในความเชื่อของเราในความคิดของเราเนี่ย
อ๋อ ปาฏิหาริย์มั้ยนี่
โอเคลุงตอนนี้ล่าสุดทนายแจ้งมาว่ายังไงพรุ่งนี้ตกลงยังไงนะครับ
พรุ่งนี้ก็ยังคงต้องเดินทางไปที่ศาลมุกดาหารนะครับตามกำหนดการที่ศาลท่าน
ครับ
ระบุวันที่สามสิบเอ็ดตุลานั่นแหละครับก็ต้องไป
แต่คือจริงๆแล้วคือเลื่อนใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้ป้าตอบดีกว่าว่าว่าลุงไม่ได้อ่านไลน์
ไม่
ครับ
ทนายท่านไลน์มาล่าสุด
ครับ
ท่านบอกว่าท่านสอบถามทางศาลมุกดาหารแล้ว
ครับ
ท่านบอกว่าไม่มีประกาศเลื่อนอะไรนะ
อืม
บอกแบบนี้ก็พรุ่งนี้ก็ยังไปเหมือนเดิม
ยังไปเหมือนเดิม
แต่ถ้าจะตรงหน้าบัลลังก์จะอะไรยังไงก็ว่ากันไป
แต่ในส่วนถ้าหากว่าเลื่อนจริงๆเลื่อนจริงๆมันคิดว่ามันเกี่ยวกับที่ว่าเรา ลำนางรำรำบูชาปู่ปู่ไหมให้ขอพรให้เราใช่ฮะ
ปาฏิหาริย์ใช่ไหม ก็ ลุงว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะครับนะไม่น่าจะเกี่ยวกับการที่ต้องมีนางรำเป็นร้อยๆคนใช่ไหมลำอวยพรเนี่ย นะน่าจะ คิดว่าลุงเองคิดว่าน่าจะไม่มีการเลื่อนเนาะอย่างที่ป้าแตนแจ้งว่า สอบถามท่านทนายแล้วท่านก็บอกว่าไม่มีข้อมูลในการเลื่อน
อ๋อมีข้อมูลแล้วอย่างนี้พรุ่งนี้ตอนนี้ ใจจดใจจ่อมีความกังวลอะไรไหมครับลุงตอนนี้
เนี่ยหลังจากสัมภาษณ์สื่อก็จะต้องไปเตรียมตัวไปรับทนายแล้วครับ
ครับ กังวลไหมถ้าไม่เลื่อนจริงๆพรุ่งนี้ ตอนนี้
ไม่กังวลครับไม่กังวลเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมลุงป้า นับถ้าจะว่านับย้อนหลัง
นับวันรอ
นับย้อนหลังวันที่จะ เราจะได้ฟังคำตัดสิน ในศาลชั้นต้นสักทีว่า สิ่งที่ลุงป้าเจอมาเนี่ย นะเราจะได้รับคำตอบ อะไรบ้าง
แล้วเราเหมือนกับว่าเราจะได้วางวางวางแผนไปนู่นไปนี่ไปนั่นตามที่ที่แผนไว้ใช่ไหม
ก็ มันยังให้คำตอบตอนนั้นไม่ได้พี่ถามว่าลุงอยากไป เที่ยวต่างประเทศไหม ใจมันก็อยากไปแต่ก็คงเป็นเพื่อนบ้านใกล้ๆนี่แหละครับก็ไปตามสายยานนี่แหละ
อืม อืม
แต่ว่าก็ต้อง ดูคำสั่งศาลพรุ่งนี้